สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เช้าสดใสเป็นวันจันทร์นะครับ พบกับเมลอนของผมนะครับสุดยอดสวยๆนะครับ ช่วงนี้กำลังขยายลูกนะครับโอ้โห สุดติ่งเลยครับแหมเพื่อนๆรีบๆจองกันได้นะครับสวยๆนะครับ เช้าก็ฉีด ในโคโรมาไล่แล้วนะครับ ในโคโรมากับให้อาหารทางใบนะครับ ยอดหล่นแล้วครับยอดหล่น ซื้อปั๊มมาใหม่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวจะแดดออกเลยเรียบร้อยนะครับ ยอดเริ่มพุ่งแล้วนะครับนี่อันนี้ตกนะครับ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงมา เช็คนะครับเช็ค เที่ยงเที่ยงมาเช็คนะครับนี่ยอดพุ่งไปแล้วนะครับเพื่อนๆวาบพุ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับเดี๋ยวเวลาอีกประมาณ เดือนหนึ่งนะครับถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับเก็บนะครับนี่เป็นแสนหวานยังไม่แตกราย สวยๆไปเลย ชอบจริงๆเลยนะครับ ลูกเบี้ยวเก็บไว้กินเองนะครับ เดี๋ยวรอดูแสนหวานแตกลายนะครับ ใบเขาก็จะมีจุดๆลาน้ำค้างบ้างนะครับเพราะว่า เราปลูกนอกโรงเรือนนะครับเพื่อนๆเราห้ามไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นไข่ทองคำ ไข่ทองคำ ใหญ่ช้ามากเลยนะครับไข่ทองคำ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นแล้วสดชื่นนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วสดชื่นเลยนะครับ เมลอน ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ